สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ กลางทุ่งนาโล่งๆที่จังหวัดขอนแก่น ชาวบ้านคนหนึ่งกำลังไถปรับหน้าดิน แต่แล้วจู่ๆก็ไปเจอบางอย่างที่ไม่คาดฝัน
ครับ ไม่ใช่เหตุอาชญากรรม
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นโครงกระดูกมนุษย์ที่ เมื่อวัดคร่าวๆแล้วเนี่ยมีความยาวเกือบ 2 เมตรเลยทีเดียว
ซึ่งการสะดุดเจอกระดูกครั้งนั้นเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่โลกอีกใบหนึ่งเลยครับ มันเชื่อมเราเข้ากับอดีตเมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อนได้ในทันที
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่บ้านแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นกัน จากข้อมูลข่าวหลายแหล่งเลยนะคะ แล้วก็มีคำยืนยันของกรมศิลปากรด้วย
อือฮึ
เราจะมาดูกันว่าการค้นพบครั้งนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับชุมชนโบราณในภาคอีสาน และที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ปฏิกิริยาของคนในปัจจุบันที่ต้องมารับมือกับอดีตที่โผล่ขึ้นมาตรงหน้า
ประเด็นหลังนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะการค้นพบทางโบราณคดีมันไม่เคยจบแค่ในหลุมขุดค้นนะ
อืม
แต่มันเผยให้เห็นเรื่องราวหลายชั้นที่ซ้อนกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าคนยุคเราจะมองอดีตที่ขุดขึ้นมาเจอในแง่มุมไหน ระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ กับมรดกทางจิตวิญญาณ
นั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยดีกว่าค่ะ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในที่นาของคุณณัฐการคำชมพู ที่อำเภอแวงน้อย ตอนที่กำลังปรับที่ดินเพื่อทำเกษตรก็ไปพบโครงกระดูกนี้เข้า
ครับ
สภาพที่เห็นตอนแรกคือเป็นโครงร่างที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ มีฟันบนฟันล่างครบ แต่ที่มากกว่านั้นคือรอบๆ ไม่ได้มีแค่กระดูกอย่างเดียว แต่ยังมีของอย่างอื่นอยู่ด้วย
ใช่ครับ และของที่อยู่รอบๆนี่แหละครับ คือตัวไขปริศนาเลย จากข้อมูลของสำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่น เขาบอกว่าเจอทั้งเศษภาชนะดินเผา
ภาชนะดินเผา
ครับ ที่มีลายเป็นเอกลักษณ์เรียกว่า ลายเชือกทาบ แล้วก็เจอหินที่เรียกว่าหินดุ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับปั้นหม้อโดยเฉพาะ แถมยังมีเศษกระดูกสัตว์ปะปนอยู่ด้วย
เดี๋ยว ลายเชือกทาบนี่เราพบแทบจะทั่วประเทศไทยแล้วก็ในอุษาคเนย์เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าชุมชนนี้ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่านั้น
นั่นเป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากครับ มันบอกเราว่าคนกลุ่มนี้มีเทคโนโลยี มีวัฒนธรรมร่วมกับพื้นที่อื่นๆ ไม่ได้ถูกตัดขาด ของใช้พวกนี้เหมือนเป็นจิ๊กซอว์เลยนะ
อืม
ที่บอกเล่าวิถีชีวิต ว่าเขาไม่ได้ถูกฝังไว้เฉยๆ แต่มีข้าวของเครื่องใช้ฝังไปด้วย ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย แล้วก็ยังบอกใบ้ว่าแถวนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยที่มีกิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นจริง
และผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการจากกรมศิลปากรล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
คุณดุสิตทุนมากร ผู้อำนวยการกลุ่มโบราณคดี สรุปผลเบื้องต้นได้น่าสนใจมากครับ เรื่องแรกเลยคือ อายุ ยืนยันชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ช่วงยุคเหล็ก
ยุคเหล็ก
ครับ อายุประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปี นั่นคือช่วงเวลาเดียวกับยุคกรีกเลยนะ
โอ้โห
คือเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้าไปมากแล้ว ส่วนประเด็นที่ 2 คือ สภาพแม้จะเห็นเป็นโครง แต่จริง ๆ ตัวกระดูกชำรุดมาก ผุและแบน เพราะถูกกดทับมาเป็นพันๆปี
แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้ากระดูกมันเปราะแล้วก็แบนขนาดนั้น เราจะแน่ใจเรื่องความสูงเกือบ 2 เมตรได้แค่ไหนคะ มันอาจจะเกิดจากการเคลื่อนตัวของดินทำให้โครงมันยืดออกหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือสิ่งที่นักโบราณคดีต้องระวังเลย การวัดในพื้นที่เป็นแค่การประเมินเบื้องต้นจากความยาวที่ปรากฏ
อ๋อ ค่ะ
แต่ความสูงที่แท้จริง ต้องรอการวิเคราะห์ทางมนุษยวิทยาในห้องแลบอีกที ซึ่งจะวัดจากสัดส่วนของกระดูกชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุด เช่นกระดูกต้นขามาคำนวณอีกที
ค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 500 เมตร ซึ่งมันบอกเราชัดเจนเลยว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่หลุมฝังศพ แต่เคยเป็นชุมชนโบราณขนาดใหญ่มาก่อน
จากการไถที่ธรรมดาธรรมดา กลายเป็นการเจอชุมชนโบราณที่หายไปนับพันปี พอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ออกมาแบบนี้ มันก็ยิ่งน่าทึ่งนะคะว่า เรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกัน คือเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน มันต่างกันคนละขั้วเลย
และนี่คือจุดที่การค้นพบทางโบราณคดีกลายเป็นมรดกที่มีชีวิตทันทีเลยครับ มันไม่ได้อยู่แค่ในตำราหรือในพิพิธภัณฑ์อีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อในปัจจุบัน ซึ่งเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกัน
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นล่ะคะ
พอข่าวแพร่ออกไป ชาวบ้านก็แห่กันมาที่นี่เลยครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้มาเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์นะ
อ้าว
แต่มาเพื่อขอโชคลาภครับ มีการนำดอกไม้ธูปเทียนมาจุดบูชา เพราะเชื่อกันว่านี่คือโครงกระดูกของบรรพบุรุษที่มาให้โชค
ซึ่งทางกรมศิลปากรก็ไม่ได้เข้าไปห้ามแบบแข็งกร้าวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ห้ามครับ แต่ใช้วิธีที่น่าสนใจมากคือ เข้าไปให้ความรู้แล้วก็จัดระเบียบ ขอความร่วมมือให้ชาวบ้านเคารพในฐานะบรรพชนของคนไทย
อืม
ซึ่งการบูชาก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่แล้ว แต่ต้องจัดพื้นที่ให้เหมาะสม มีการกั้นเชือกไม่ให้เข้าไปเหยียบย่ำหลักฐานอื่นๆ เป็นการหาจุดร่วมระหว่างสองมุมมองที่แตกต่างกัน
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภด้วย เพราะพื้นที่ตรงนี้มีตำนานของตัวเองอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับ คุณยายทองคูณถึกนอกวัย 81 ปี ท่านเล่าว่าคนแถวนี้เรียกเนินดินตรงนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วว่า โนนสาวเอ้
โนนสาวเอ โนนคือเนินดิน ส่วนเอก็คือแต่งตัวสวยๆ อวดโฉมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตำนานที่เล่าต่อกันมาคือ เนินดินแห่งนี้เคยเป็นเหมือนจุดนัดพบของสาวๆ จากหมู่บ้านต่างๆ ที่จะนัดกันมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยที่สุด
อ๋อ อ
ก่อนจะพากันไปเที่ยวงานบุญหรืองานรื่นเริงที่จัดขึ้นในเนินอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกัน เหมือนเป็นห้องแต่งตัวรวมของสาวๆสมัยโบราณเลย
น่าทึ่งมากที่ตำนานโนนสาวเอ้ซึ่งเป็นเรื่องของชีวิตการแต่งตัวสวยงาม มันกลับมาเชื่อมโยงกับการค้นพบโครงกระดูกซึ่งเป็นเรื่องของความตาย มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ลึกซึ้งมากครับ มันอาจจะบอกเราว่าในอดีตพื้นที่แห่งชีวิตกับพื้นที่แห่งความตายของชุมชนโบราณ อาจจะได้ไม่ได้แยกขาดจากกันอย่างชัดเจนเหมือนในปัจจุบันนี้
อืม
สุสานอาจจะอยู่ไม่ไกลจากที่อยู่อาศัย และตำนานที่ดูสดใสอาจจะเล่าทับอยู่บนพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนกว่านั้น
แล้วความเชื่อมันก็เข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะมีเรื่องเล่าที่เจาะจงไปที่คุณณัฐการ เจ้าของที่ดินคนปัจจุบันด้วย เหมือนทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว
เป็นการผูกเรื่องราวระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ผ่านความเชื่อที่ทรงพลังมากครับ
ใช่ค่ะ ความเชื่อมันเข้มข้นถึงขนาดมีเรื่องเล่าว่า ที่ดินผืนนี้เหมือนรอคอยเจ้าของคนปัจจุบันโดยเฉพาะเลย มีร่างทรงในพื้นที่บอกว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่ชื่อปู่คำแสนกับแม่ย่าผมหอม ท่านรอลูกสาว
ลูกสาว
มาซื้อแต่ซื้อไม่ได้สักที ไปจนถึงเรื่องมหัศจรรย์ ตอนที่รถแบ็คโฮจะขุดลงไปตรงจุดที่เจอโครงกระดูกพอดี
ครับ
ก็มีอีกาสองตัวบินมาเกาะรถขวางไว้ พอคนขับย้ายไปขุดที่อื่น อีกาก็บินหนีไปเลย เป็นการผูกเรื่องราวให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก
เรื่องเล่าเหล่านี้มันเปลี่ยนสถานะของโครงกระดูกไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นแค่โบราณวัตถุ มันกลายเป็นบรรพบุรุษที่มีตัวตน
ใช่ค่ะ มีชื่อ มีเรื่องราว
ครับ และมีความผูกพันกับคนในปัจจุบัน ซึ่งนี่คือมิติทางวัฒนธรรมที่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวให้คำตอบไม่ได้ และเป็นสิ่งที่ต้องจัดการอย่างระมัดระวังมาก ๆ
แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงต่อคะ เขาจะทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้
ต้องชื่นชมเจ้าของที่ดินนะครับ คุณณัฐการให้ความร่วมมือเต็มที่ บอกว่าจะหยุดการปรับที่ดินในบริเวณนั้นไว้ก่อนทันที เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวก
อืม ดีจังเลยค่ะ
และพร้อมจะดูแลรักษาสมบัติของบรรพบุรุษนี้ไว้
แต่การค้นพบที่ใหญ่แล้วก็เป็นข่าวดังขนาดเนี้ย มันก็ต้องมีความท้าทายตามมาแน่นอน
แน่นอนครับ และเป็นความท้าทายที่มากกังวลมาก คือภัยจากนักล่าสมบัติ หรือกลุ่มหาของเก่า
อ๋อ เพราะพอเป็นข่าวว่าที่นี่เป็นแหล่งชุมชนยุคเหล็ก มันก็เหมือนการปักหมุดให้คนกลุ่มนี้ ซึ่งมักจะใช้เครื่องตรวจจับโลหะแอบเข้ามาขุดตอนกลางคืน เป็นการทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบบที่แก้ไขอะไรไม่ได้เลย กรมศิลปากรถึงกับต้องประกาศเตือนว่าจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
แล้วในแง่ของการอนุรักษ์ระยะยาวล่ะคะ มีแผนการอะไรบ้าง
มีข่าวดีอยู่บ้างครับ คือกรมศิลปากรได้รับงบประมาณมา 800,000 บาทสำหรับสำรวจชุมชนโบราณในขอนแก่นพอดี
โอ้ พอดีเลย
ครับ การค้นพบที่แวงน้อยเลยกลายเป็นกรณีศึกษาชิ้นสำคัญไปโดยปริยาย ในระยะสั้นก็จะมีการสร้างหลังคาหรือเพิงชั่วคราวคลุมพื้นที่ไว้ก่อน เพื่อกันแดดกันฝนไม่ให้โครงกระดูกเสียหายไปมากกว่านี้
แล้วความต้องการของเจ้าของที่ดินล่ะคะ ที่มีความเชื่อความผูกพันส่วนตัวกับบรรพบุรุษตรงนั้น เขาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง นั่นเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกขั้นครับ ตามคำบอกเล่าผ่านร่างทรง เขาเชื่อว่าดวงวิญญาณของปู่ย่าไม่อยากย้ายไปไหน อยากอยู่ที่เดิม แล้วก็ขอให้สร้างศาลาเล็กๆ ไว้ใกล้ๆ
อืม
ซึ่งนี่คือจุดที่การทำงานของภาครัฐต้องละเอียดอ่อนมาก ว่าจะผสมผสานความต้องการนี้ เข้ากับแผนการอนุรักษ์ตามหลักวิชาการได้อย่างไร จะหาจุดลงตัวที่เคารพทั้งวิทยาศาสตร์และความเชื่อได้หรือไม่
ดูเหมือนว่าเป้าหมายระยะยาวอาจจะเป็นทางออกของเรื่องนี้ได้นะคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ทั้งเจ้าของที่ดินและหน่วยงานในพื้นที่ เห็นตรงกันว่าที่นี่มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์
โอ้ ดีเลยค่ะ
ครับ เกี่ยวกับชุมชนยุคเหล็กในอีสานได้เลย ซึ่งถ้าทำได้จริง มันจะเป็นการตอบโจทย์ทุกฝ่าย ทั้งการอนุรักษ์ตามหลักวิชาการ การเปิดให้คนทั่วไปได้ศึกษา และยังเป็นการเคารพบรรพบุรุษในพื้นที่ไปพร้อม ๆ กันด้วย ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่
จากการไถนาธรรมดาธรรมดาในวันนั้น มันเปิดประตูสู่เรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ มันมีทั้งหลักฐานทางโบราณคดีที่จับต้องได้ มีตำนานพื้นบ้าน เรื่องโนนสาวเอ และมีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ ที่ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ในใจของคนปัจจุบัน
ถูกต้องครับ การค้นพบที่บ้านแวงน้อยครั้งนี้ จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า สังคมไทยจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับอดีตที่จับต้องได้แบบนี้อย่างไร
ค่ะ
เราจะสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ต้องแม่นยำกับการเคารพความเชื่อ และมรดกทางวัฒนธรรม ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนในท้องถิ่นได้อย่างไร
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อนะคะ ในข่าวบอกไว้ชัดเจนว่า เนินดินแบบโนนสาวเอนี้ มีอยู่มากมายในภาคอีสาน และเกือบทุกเนินอาจจะมีเรื่องราวแบบเดียวกันนี้ซ่อนอยู่
ครับ
คำถามก็คือ หากวันหนึ่งมีการค้นพบที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นในที่ดินของใครสักคน อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำและเราจะชั่งน้ำหนักระหว่างสิทธิในทรัพย์สินส่วนบุคคล กับคุณค่าของมรดกทางประวัติศาสตร์ ที่เป็นของส่วนรวมซึ่งเก่าแก่หลายพันปีนี้ได้อย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ท้าทาย และเป็นคำถามที่สังคมไทยต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ